ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้จะได้นำท่านทั้งหลายมาชมบรรยากาศของการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยวิสามัญครั้งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดพรหมคุณาราม เมืองฟีนิกซ์ มลรัฐอาริโซนา ซึ่งเป็นการประชุมพิเศษของพระธรรมทูตที่มาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาศัยมติที่ประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดพุทธโอเรกอน เมืองเทอร์เนอร์ มลรัฐโอเรกอน มีมติให้สมัชชาสงฆ์ไทยร่วมกับวัดพรหมคุณาราม จัดการประชุมสมัยวิสามัญและจัดงานวันมหารำลึกขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบ ซึ่งวันนี้ก็จะได้มีการประชุมโดย มีพระเดชพระคุณพระสุนทรพุทธิวิเทศ รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยรูปที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ประธานสมัชชาสงฆ์ไทย วัดพุทธาวาสนครฮิวสตัน เท็กซัส ซึ่งท่านได้เดินทางมาเป็นประธาน และก็มีพระธรรมทูตจากวัดในเครือ วัดในความดูแล และวัดในความอุปถัมภ์ทั้งหมดที่เป็น วัดสมาชิกสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาจำนวน เก้าสิบหก วัด ได้เดินทางมา หลากหลายจากทุกภาคส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกา บรรยากาศการประชุมของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้รับชมได้ณบัดนี้ การประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่ ยี่สิบ ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้า โดยพระธรรมทูตที่เดินทางมาจาก รัฐต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัดในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยมีทั้งหมด เก้าสิบหก วัด และในการประชุมวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมสมัยวิสามัญครั้งสำคัญ ที่วัดพรหมคุณาราม โดยอาศัยมติของที่ประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสมัยสามัญประจำปี ได้มีมติให้วัดพรหมคุณารามเป็นสถานที่จัดประชุมและการจัดงานวันมหารำลึกขึ้น พระธรรมทูตที่เดินทางมาแล้วได้ลงทะเบียนและรับเอกสารตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นพิธีการเปิดประชุมได้เริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกา โดยพระเดชพระคุณพระสุนทรพุทธิวิเทศ รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยรูปที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสมัชชาสงฆ์ไทย ได้ นำจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำสวดมนต์ไหว้พระ ย่อๆ จากนั้นแล้ว คณะสงฆ์ทั้งมวล คณะพระธรรมทูตได้ถวาย มุทิตาสักการะและทำสามีจิกรรมเนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษา จบแล้วได้เป็นการแสดงมุทิตาจิตกับท่านพระครูวิเทศพรหมคุณเจ้าอาวาสวัด พรหมคุณารามซึ่ง ทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งทางคณะพระธรรมทูตทั้งมวลก็ได้ร่วมแสดงมุทิตาจิตในโอกาสนี้ด้วย
ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านประธานท่านสังฆะ ก็ขอเจริญ
จากนั้นแล้วท่านพระครูวิเทศพรหมคุณได้ขึ้นกล่าวพระเดียงสงฆ์คือการกล่าวต้อนรับ และก็ให้
พระธรรมทูตทุกรูปครับ
โอกาส หรือกล่าวประวรณาให้โอกาสแก่ผู้ที่เข้าร่วมประชุม
ขอกราบขอบพระคุณ ที่ให้
ที่ได้มีโอกาสได้มาใช้สถานที่ที่วัดพรหมคุณาราม
เป็นสถานที่ประชุมวิสามัญ เนื่องในวัน มหาลำลึก ซึ่งเราได้กระทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว กระผมในนามวัดพรหมคุณารามต้องขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระพระธรรมทูตทุกรูป กระผมขอภาวนาว่าวัดพรหมคุณารามจะสามารถ อำนวยความสะดวกอะไรได้ที่จะเป็นไปเพื่ออัตภาพของพวกเราทั้งหลายขอได้กล่าว บอกมา หากว่าวัดพรหมคุณารามต้อนรับไม่ทั่วถึงอย่างไรผิดพลาดตรงไหนขอได้รับการชี้แนะ และก็แนะนำ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการจัดการประชุมหรือการจัดงานวันมหาลำลึกในปีต่อๆไปด้วย และ ถ้า สิ่งอันพลน้อยเหล่านั้น บกพร่องไปอย่างไรก็ขอได้รับการขมาภัยด้วย ผมขอกล่าวต้อนรับและยินดีที่จะร่วมสนับสนุนในกิจการของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาต่อไปครับขอบคุณครับ